สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็สิมาลงหนองคือเก่านั่นจ้าจ้ามื้อนี้ พ่อใหญ่เพิ่นให้หัวอาหารปลาปลาดุกน้อย เพิ่งเอามาลงปล่อย เอามา ประมาณสามพันโต เอาลงมาใส่กระชังนี่สิเลี้ยงใหญ่บ่น้อจั่งว่าว่าหน้าแล้งนี่ ก็ลองเบิ่งเนาะจ้าเนาะ พ่อใหญ่ชัยเลากำลังให้หัวอาหารปลา ก็ให้แต่เว็นเว็นแต่ยังแดดอยู่พี้ล่ะ ให้แล้วเพิ่นก็สิ ก็สิลงส่อน ลงส่อนในหนองใหญ่นี่ เพราะว่าปลามันออกเนาะจ้าเนาะ ปลามันออกไป ปลาดุกก็มี ปลานิลก็มี ปลาหยังเกาะ ปลาไอ้ที่มีเงี่ยงนั่นเฒ่าปลาหยังเกาะ
แต่ว่าเขาร่วมตัวกันเบิด
ปลารวมเนาะ มีเบิดซุปลา ปลาเข็งก็มี
สำหรับปลาซิวปลาใหญ่
ปลาเข็งอั่น ปลาเข็งก็มีแต่ตัวแม่ไข่นั่น เพิ่นแข่งแต่แข่งสวิงก็ยังถูกเนาะ แข่งสวิงถูกปลาเข็งแม่ไข่ ไข่เต็มท้องเดะน่ะ ไข่เต็มท้อง ก็สิเอาใส่ถังไว้ก่อนเนาะ ก็สิไปหาแข่งกุ้งแกงหอยเบิ่งก่อน ก่อนนั่นรอระหว่างพ่อใหญ่เลาให้หัวอาหารปลาแล้วจั่งสิมาลงส่อน เอาอวนลงตักในหนองสระจ้า นั่นพ่อใหญ่เลาก็มาแล้ว เฮ็ดไปละสองเฒ่า เลี้ยงปลายามแล้งสิเป็นจั่งใดบุ น้ำก็ขุ่นขุ่นน้ำโซลาร์เซลล์ เปิดลงก็สูบขึ้น เปิดลงแล้วก็สูบขึ้นใส่ต้นไม้ สิเป็นจั่งใด ผู้แข้งก็แข้ง เทื่อมันหมาน เหยียบหยังล่ะมันเหยียบหอยบ่ มีอยู่สี่ห้ากะชังเด้อพี่น้อง เออ ก็สิลง ลงเอาอวนลงลากเดะบาดนี้ พ่อใหญ่มาล่ะ แข้งหม้องนี้สิหมานอยู่บ่ล่ะผู้แข้งก็ได้ แต่ว่ายามลงแข้งยามมื้อเช้าได้กุ้งพอได้ป่นอยู่เดะจ้าพี่น้อง ได้กุ้งได้ซิว เพิ่นก็ลงแข้งมันก็พอได้ป่นอยู่เพราะว่าปลาเราเลี้ยงไว้เนาะ ปลาซิวมันก็ใหญ่ขึ้นนำ หอยก็มีแต่หน่วยอ้วนอ้วน เพิ่นก็เอาไปสั่งส่งตามออเดอร์เนาะ มีคนอยากกินอ่อมหอยเขาเจ้าก็สั่งมา อยากกินปิ้งปลาเขาเจ้าก็สั่งมา เออ เอาไปต้มไปแกงได้ ปลากดก็มีแต่ตัวใหญ่ใหญ่เด้อหนองนี่ มันเป็นหนองสาอั่น อิหยังล่ะ ไร่หนึ่งนั่นนะ อั่นหลวงขุดให้นั่น เพิ่นก็เอาโซลาร์เซลล์มาใส่ ลงแล้วสองเฒ่าบัดนี้ ไปยืมอวนเพิ่นมาลาก สิได้บ่น้อปลานี่ ลองเบิ่ง พู้นลงไปแล้วพ่อใหญ่ลงไปแล้ว ปลาธรรมชาติก็บ่บ่ค่อยมีดอกอยู่ในนี้มีแต่ปลาเลี้ยงไว้ มันกระโดดออกจากกระชังล่ะมันก็ แต่ก่อนก็ปล่อยปลานิล ปลานิลหลวงเกษตรเพิ่นเอาให้ ก็ปล่อยเทลงนี่ล่ะ เทลงหลายหลาย หลายพันโตอยู่ บัดนี้ก็เลยมาสูบน้ำขึ้นเนาะ อยากล้างบ่อ เพิ่นสิล้างบ่อเพิ่นว่า เพิ่นสูบน้ำขึ้นใส่ต้นไม้ใส่ต้นยาง ให้น้ำมันลดลง ที่จริงมันน้ำสิอยู่เพียงพู้นเดะแคมหญ้าพู้น เพียงปากพู้นล่ะ คันบ่สูบใส่กกไม้นี่ มันก็บ่บก เพิ่นอยากล้าง เพิ่นอยากเอาปลาช่อนออก เพราะว่าปลาช่อนมันเป็นปลากิน กินปลานำกันเนาะจ้าเนาะ มันสิกินลูกปลา เพิ่นก็เลยสิอยากเอาออก มันกินปลาที่เราเลี้ยงไว้ เพิ่นสิให้หนองสาหน่วยนี่ให้มันแห้ง ฮอด ฮอดสงกรานต์สิบ่แห้งบ่เพิ่นว่า เพิ่นเปิดน้ำถิ้ม แต่ว่าน้ำขุ่นขุ่นเนาะ น้ำมันน้อย กำลังมา ก็ได้ขายอยู่จ้า เพิ่นก็ขายอยู่ มื้อละหลายโลอยู่ ลูกค้าก็มาสั่งเพิ่น เพิ่นก็ตักให้เนาะจ้า สวนเกษตรชนิดา ก็ลงลากสองเฒ่าเพิ่น เพิ่นสิเอาปลาไปส่ง มีคนสั่งปลาเพิ่น หอยเขาก็สั่งจ้า หอยเขาก็สั่งหลายโลอยู่ ปลานิลเขาก็สั่ง มาลุ้นกันว่าเลาสิได้บ่นั่น วิถีอีสานเนาะจ้า ส่อนปูส่อนปลา หน้าแล้ง ฝนยังทันตก คันฝนตกนี่ปลาไข่เต็มท้องเดะนี่ สิไข่เบิดล่ะกุ้งหอยกุ้งซิวนี่ ปลาดุกปลาข่อก็สิไข่แหล้ว ออกแม่แพร่ลูก เบิ่งบ่เป็นแล้ว ลากอวนจนจ่อยเบิดล่ะ สู้สู้ สู้เอา เอา พู้นน่ะ ลากขึ้นมาล่ะ หมานบ่น้อ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ปลาเลาก็หลายอยู่เดะ ปลานิลล่ะหลาย ปลากดก็มี ขอบสระนี่เพิ่นก็สิปลูกไอ้ต้นไม้สารพัด อยากกินหยังเลาก็ปลูก เพราะว่าเลาเป็นเกษตรฟื้น เอ้ย เกษตรผสมผสาน เกษตรผสมผสาน ปลูกทุกอย่างที่เรากิน อยากกินหยังเพิ่นก็ปลูกเนาะจ้า เป็นละมุด อย่างละต้นสองต้น บักฝรั่ง มะม่วงก็มีทุกสายพันธุ์ อย่างละต้น กำลังใหญ่ บักพร้าวเพิ่นก็เป็นหน่วยดกดก ก็มีบ่หลายต้นจ้า บักพร้าวเพิ่นก็ปลูกไปนำล้อ ล้อมปากสระนั่นล่ะ ตามคันคู หลังคันคูก็สิเป็นต้นไม้ ต้นกล้วย หลายหลายอย่างเนาะจ้า มาอยู่บ้านเรามันก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้า ความสุข เฮ็ดแนวนี้ก็มีความสุขจ้า ปลาก็ได้หลายอยู่ตั่ว มาอยู่บ้านเราเด้อ ผู้ใดอยู่ต่างแดนต่างบ้านต่างเมือง คิดฮอดบ้านก็มาเฮ็ดแนวนี้ล่ะจ้า พอได้อยากได้กิน คันขยันน่ะบ่อดจ้า บ่อึดเงิน เงินเข้ากระเป๋าซุมื้อ ปลูกบักพริกบักเขือ ได้ห้าได้สิบเราก็เอาไปเลาะ ไปเลาะขายนำหมู่บ้านเรานี่ ปลูกข่าปลูกหยังก็ปลูกไป มัดไป มีบักพริกก็เอาไปนำกัน แฮ่งขายดีคัก บ่เหลือจ้าว่าแต่มัด ข่าก็ดายว่าแต่ขุด แต่ว่าข่าตอนนี้มันเป็นข่าหน้าแล้งอยู่ หัวบ่ทันได้ใหญ่ ฝนตกโรยจักหน่อยนี่ โอ๊ย ข่าอยู่นำคูสระนะ เราก็เสียบไปขาย บักพริกบักเขือก็เก็บไปขายจ้า นี่ล่ะคือจั่งมีปลานี่ เราปล่อยปลาไว้นี่ เราก็ไปขายนี่ บักหอยก็หลายหลาย มีแต่หน่วยอ้วนอ้วน ผู้ใดได้กินนี่ก็สั่ง มีแต่คนสั่ง ก็ไปเทื่อละห้าโลหกโลเขาเจ้าก็สั่งอีก บ่พอบ่คู่กันจ้า บ่ชนะแต่สิลงงม ผู้ใดอยากเพิ่นเพิ่นก็ลงงมให้ อยากปลาก็ลงส่อนให้ มาอยู่บ้านเราก็มันก็มีความสุข ข้าวนาปลาแล้วก็อยู่จั่งซี้ล่ะจ้า หดรั้วหดสวนเรา ขายผลผลิตของเราที่เราเฮ็ดนี่ล่ะ กล้วยสุกเราก็ไปขายได้ ขายก็ง่ายว่าซั้น คนส่วนมากสิบ่ค่อยปลูกกัน มีแต่คนนั่งท่าซื้อนั่นล่ะจ้า คนปลูกนี่สิมีน้อย เขาเจ้าไปเฮ็ดสวนยางกันเนาะ ไปกรีดยาง เขาเจ้าก็บ่มีเวลามาเฮ็ดแนวนี้ ผู้ปลูกนี่น้อย มีแต่คนท่าซื้อกิน ซื้อกินมันก็ง่ายติล่ะ ห้าบาท สิบบาท ซาว แต่ว่าปลานิลนี่เพิ่นขายโลละร้อยเด้อจ้านี่ ปลาดุกก็โลละร้อย โอ้ย เลาติแต่เลาบ่มีขายพู้นแหละ ปลานิลตัวส่ำนี้ล่ะ สี่ตัวโลนี่เพิ่นขายโลละร้อยจ้า ขายง่ายง่ายบ่ได้ขายยาก เว้าแล้วเป็นตารวยบ่หมู่เจ้าว่า มันก็บ่รวย มันก็พอได้อยากได้กิน บ่ได้เลี้ยงหลายปานนั้นเนาะจ้า